มา <laughs> โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ark Pokemon นะครับผม <laughs> แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาขอรีวิวโปเกมอนเป็นตัวไหน นี่ตัวนี้ <laughs> เป็นเจ้าจิโกริต้านะครับผมจิโกริต้ากับเบลีฟนะครับผม ส่วนเบลีฟนี่ผมไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าไม่เคยเอามาลองใช้นะครับผม แต่จิโกริต้านี่เคยเห็นอยู่ <laughs> เป็นโปเกมอนเริ่มต้นใช่ไหม แหมก็ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูค่า stat มันเลยครับผมเขาให้มาทีเดียว2ตัวเลยนะ ผมก็เลยทำทีเดียวรวดเดียวไปเลย นี่ เจ้าชิโกริต้ามันเลเวล 15,000 นะครับผมเรียกมาแล้วก็เลือดมัน 57,000 เองนะครับ แล้วก็ damage 12,000 12,500 เหรอ 12,500 ครับผม มาดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้เป็นร่างพัฒนานะครับ ดูนี่ว่าต่างกันไหม <laughs> ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เลือด 56,000 นะครับผม แล้วก็ damage 12,200 ครับ speed อยู่ 300 แม่แอบน้อยกว่าร่างแรกอีกนะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะ พาเจ้าชิโกริต้านี้ไปเก็บเลเวลแล้วกันเนาะปึ๊บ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  แต่ว่าเดี๋ยวมันมีโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเอาไปด้วย มันเป็น ตัวเนี้ยพาจิริสึแต่ว่า มันเก็บใส่ลูกบอลไม่ได้ครับไม่รู้ทำไม <laughs> เดี๋ยวว่าเอาไปแค่2ตัวดีกว่านะ นี่ มันขี่ไม่ได้นะครับ2ตัวนี้มันขี่ไม่ได้งั้นผมจะเก็บมันใส่ลูกบอลนะครับผม เงียบ ปึ๊บ เราเก็บมันใส่ลูกบอลเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ขี่เป็นเมกาลิซาดอนวายแล้วกันนะวันนี้นะ <laughs> ไม่ได้ใช้งานนานมากๆแล้วนี่ครับเมกาลิซาดอนวายของผมโอเคครับคุณผู้ชมแล้วก่อนที่ผมจะพาเจ้าชิโกริต้ากับเบลีฟไปเก็บเลเวลนะครับทุกคนช่วยกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปนี้กันด้วยนะครับ <laughs> โอ้ยมันบินยังไงของมันวะเนี่ย ปึ๊บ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  บินขึ้นไป ดอน โอเค ไปได้เดี๋ยว up speed หน่อยดีกว่าอ๋อ speed มัน up ไม่ได้นะครับมันโดน nerf นะครับตัวพวกสัตว์บินนะครับ งั้นเราจะ up ได้แต่ damage นะครับ เดี๋ยวผม up damage ดีกว่า up ให้ดอนวายหน่อยดอนวายมันจะได้โหดๆหน่อยนะครับลองเล่นดู ไม่ได้ค่อยได้เล่นดอนวายมานานมากเลยนะครับ ลองโจมตีดูไหม คลิกขวา ว้าวโอ้โหอลังการดีว่ะ โอ้โห โอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ damage นี่ แตกตื่นตกใจกันหมดแต่มันพ่นไฟเบานะครับกด C ได้ไหม กด C ไม่ได้ถ้าโจมตีธรรมดาก็ ลองฆ่าคาเมกดู ไปช้าๆ โอ้ได้อยู่นะ ฆ่าไป อู้ โอเคครับผมแล้วผมจะพาเจ้าชิโกริต้ากับเบลีฟตัวนี้ไปปล่อยที่เกาะกลางแผนที่กันนะที่มันเป็นตรงภูเขานะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นแล้วกันโอเคแป๊บเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวตัดมา <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่บริเวณที่เรียกว่า ตรงกลางแผนที่นะครับผมกลางภูเขานะครับไม่ได้มานานแล้ว <laughs> ตรงนี้ ขี่ตะดอนวายมานะมันร้องโคกคากมากเดี๋ยวผมจะ set passive ให้มันก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ตามเรานะครับมันตามไหม แล้วก็ ห้ามตาม stop โอเค มันไม่ตามแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เจ้าชิโกริต้าตัวเล็กนะครับแล้วก็ <laughs> เป็นเบลิฟร่างใหญ่ใช่ไหม โอ้ไม่รู้ว่าร่างไหนร่าง2ร่าง3กันแน่อะเดี๋ยวให้มันตามเรามานะครับ ตามมาทั้งสองตัว ตามไหม ตามอยู่นะตามมาเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราลงเขาไปตรงนี้นะครับแต่มันก็คงสู้พวกประเภทบินไม่ได้มันเป็นโปเกมอนบนพื้นนะ บินไม่ได้นะ โอเคมันตามดีอยู่2ตัวเลย เดี๋ยวเราเซตให้มันโจมตีแบบ Attack Target นะครับ มันขับยากนิดนึงนะเพราะมันขี่ไม่ได้นะครับ โปเกมอนที่ขี่ไม่ได้มันจะใช้งานลำบากหน่อยโอเคครับมา นี่เลยมันนี่เลยเดี๋ยวเราให้มันลองสู้ดู มาเร็ว เดินช้าเหรอถ้าเดินช้าเดี๋ยว up speed เพิ่มนะครับ เฮ้ยมันเดินตามตูดกันวะเจ๋วดิ เดี๋ยว up damage เฮ้ย up speed เพิ่มเป็น600อ่ะตัวนี้600ตัวนี้600เหมือนกันไหม ได้600เหมือนกันแถมได้ damage เพิ่มมาอีกหน่อยนะครับโอเคดีงามครับผม มา สู้เลยเกโคกะนี่แหละ เป้าดีสุดละ แหมเก๊กเก๊กเกโคกะมัน ชอบตะเบะท่านะครับโจมตี โจมตี นี่ โบะเข้าไปนี่ 3,000 ครับโอ้2ที3ทีมันลุมได้นะครับผมเพราะมันเป็น2ร่างนะครับ <laughs> ค่อนข้างขี้โกงนิดนึงนะ มาตอนนี้เป็นวอโนสึนะครับ นี่ โอ้แต่ดอนยังไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่ ดอนมันบินได้ไม่ค่อยอยากยุ่งเดี๋ยวลองให้มันฆ่าแบ็กกี้ดู หรือไม่ก็ให้มันเป็น aggressive ไหม ดูดิว่าถ้าเราวิ่งไปต่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ถ้าเราวิ่งไปต่อยสักตัวหนึ่งมันจะวิ่งไปตบให้เราไหมโซโลอาร์คดูนี่แหละง่ายดูนี่โซโลอาร์คต่อยไป57นะครับ เฮ้ยมันกัดดีอยู่ นี่ครับ มันสู้โซโลอาร์คสบายเลยเพราะมันลุมนะครับ โอเค up damage เพิ่มดีกว่า เพื่อความเมามัน โหตัวนี้ up ได้เยอะโอ้โหจิโอริต้า โห up speed ด้วย speed 1,000 ที่เหลือเป็นเลือด มา ส่วนตัวนี้ไม่ค่อยเก่งเลยอะ ทำไมอะ <laughs> ทำไมมันอ่อนกว่าจิโกริต้าอีกมันเป็นร่างพัฒนาไหมเหรอ มางี้มางี้ ทำมาไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ มีดอนอยู่ วิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้ ไอ้เจ้าโปเกมอนนี่ลืมชื่อมันตลอดลืมชื่อมันตลอด ต่อยมันไปหนึ่งทีโอ้ยกระเด็นกระเด็นโอ้ยมันตี 1,300 นะครับ เดี๋ยวผมแทงให้แล้วกัน โอ้ โอ้ ไม่สามารถเข้าถึงตัวได้โอ้มันบินมันบินมันบินวนเวียน ดูดิบินวนเวียนนะครับตีไม่โดนนะเดี๋ยวเอาโบล่าเฟี้ยงได้ไหม โบล่า ปึ๊บ อุ้ยตัวไหนตี 40,000 วะเนี่ยโอ้น่าจะเป็นจิโกริต้านะ <laughs> ฆ่ามัวซั่วไปหมดโอเคฆ่าไปได้แล้วผมจะใช้โบล่าซะหน่อยไม่ได้ใช้ละงั้นมางี้ มางี้เลยมางี้เลย แข็งแกร่งขนาดนี้ ต้องสู้หน่อย ฟูจิงิโซนี่ลุมไหมลุมไหมฟูจิงิโซลุมนะครับนี่ <laughs> 36,000ครับผม damage นี่ครับถ้าผมโดนตีปุ๊บมันตีต่อเลย ดีงามมากๆผมเหมือนเป็นแท้งให้มันเลยนะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่นี่ตีไป ฟูจิงิโซมันกัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ มา ไหนๆก็มาแล้ว คิวคอน เดี๋ยว อ้าวคิวคอนมันโอ้ตี900ครับผม เยี่ยม งั้นไล่เก็บบริเวณนี้ให้หมดไปเลยแล้วกัน เผื่อเจอแปลกๆเป็นเกโคกานะครับ มาอีกแล้ว <laughs> บานะ นี่ไง <laughs> ลอย ลอยขึ้นไปบนฟ้า ตีแรงมากนี่ไงเกโคกะ มันงัดขึ้นอ่ะมันโจมตีแบบงัดขึ้นอ่ะ ทำให้มีแบบโปเกมอนลอยขึ้นไปข้างบนนะ แต่ตอนนี้ damage ใช้ได้แล้วด้วย 50,000 กว่า โอ้ยโดนคิวคอน <laughs> เบลีฟเหรอทำไมมันตีแรง เบลีฟหรือชิโกริต้า น่าจะเป็นชิโกริต้ามากกว่านะที่ตีแรงนะครับเบลีฟมันตีไม่ค่อยแรง ว้าวเหมือนเห็น ลิซาดอนเอ็กตรงนั้น จริงด้วยเมกาลิซาดอนเอ็กนะครับ เอ้ย ไอ้ นี่โอ้โซโลอาร์คตี 1,700 เดี๋ยว อีวาก็มา อีวากลับมาแล้วเหรอ นี่ <laughs> ชิโกริต้ามันวิ่งไวกว่าเยอะเลยนะ ตัวนี้ up speed ได้ไหม 750นะครับแต่ร่างพัฒนาอ่อนกว่าเฉยเลย <laughs> ไม่เคยเห็นตัวเจอร่างพัฒนามันจะเก่งกว่าโจมตีไว้ ไอ้ไง ลองสู้อีวากดู มาเลยมาเลย แวบแวบ ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นจิโกริต้าที่ตายไปแล้วนะครับเป็นซาก นี่ไงต่อยไป ฆ่าได้หมดนิโดคงนิโดคิงโอ้ยติดพิษติดพิษ โอเคทีเดียวด้องหมดทุกตัว ไม่ต้องสืบ โอ้โหอยากจะจับดอนเอ็กไปอีกสักตัวจัง <laughs> จับดีไหมจับเล่นดีไหมไม่รู้มันเวลเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไม่น่าจะเวลเยอะนะ โอ้มันบินพร้อมกันเลย ตัวนี้ดอนวายหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้ามันลงมาแล้วมันมี เหมือนจะเป็นดอนวายนะ ใช่ไหม เอ้ยดอน X กับ Y มันเกิดมาคู่กันเลยอะ แต่ผมมีดอน Y แล้วดอน X ที่บ้านผมก็มีนะ <laughs> ผมไม่เอาดีกว่าไม่รู้เอามาใหม่นะครับ <laughs> ฆ่าแบ็กกี้นี่ฆ่าแบ็กกี้ดีกว่าเก็บเลเวลโปเกมอนดีกว่าครับ ตรงไหนอีก ตอนนี้เป็นพวกอีวุยกับโซลาอาร์คแล้วก็เกโคกะนะครับ ที่เหมือน ผมจะเห็นไซฮอนด้วยนะแต่มันหาไม่เจอเดี๋ยว เราเปลี่ยน ไปเรื่อยๆดีกว่าเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันกำลังได้เวลาโอ้โหตีพร้อมกันทีเดียว โปเกมอนมายาใช่ไหมโซโลอาร์ค แวบแวบโอ้โหเดินมาไกล เดินมาไกลพอสมควร ออกจากบริเวณตรงกลางแมปแล้วนะครับตอนนี้เหมือนจะเข้าไปตรงหิมะแล้ว มา เจอ อามาลูลูก้าพอดี เดี๋ยวขอลองทดสอบโอ้ตรงนี้มีอาจิงโกลาสอยู่ด้วยพอดีเลยมาเป็นทันเดอร์อีกต่างหากนี่ไซฮอนก็มี มาทันไหมลูก ทันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอจับอามาลูลูก้าแล้วกันว่ามัน จะ ประมาณไหนนะเอ้าชิเป่ง เราจะเฟี้ยงบอลไปเอ้า เฮ้ย ปลาแบบเจาะเจาะเลยอ๋อมันจับไม่ได้ครับอามาลูลูก้าครับถ้ามันมีขีดขึ้นมันจะจับไม่ได้นะครับโอเคงั้นฆ่า จับไม่ได้ก็ต้องฆ่าครับเปลืองลูกบอล ก็ว่าอยู่เฟี้ยงบอลไปไม่เจอ ไอ้ นี่ <laughs> โอ้ย 1,600กระเด็น กระทืบกระทืบ โดนกระทืบนะครับ เมื่อกี้มันเห็นไซฮอน ไปไหนแล้ว เวบอ๋อนี่ไงนี่ไง แล้วก็มีพีจออะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะโอ้ พีจอเพียบเลยตรงนี้ มือมาตรงนี้ดีกว่า <laughs> เป็นเอสเปอร์นะครับผมเลเวล 1เหรอโอ้เริ่มหนาวเข้าสู่แดนหิมะแล้วเริ่มหนาว ปึ๊บ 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 <laughs> อ๋อ สู้เขาสู้เขา โอ้โดนโดนโดน อ๋อมันเอาหัวสะบัดนะครับโอ้เพิ่งรู้เนี่ย แถวนี้มันเป็นโปเกมอนมันเยอะจังวะ มีทันเดอร์อยู่นะครับผม มางี้ดีกว่ามางี้ดีกว่า พอดีกว่า เอากลับบ้านละ เดี๋ยวฆ่ามาลาลูก้าตัวนี้แล้วก็พอครับ เพราะเรามาลึกลึกเกินไปแล้ว <laughs> แทะเนื้อด้วยดิลูก อ๋อมันไม่แทะเนื้อเป็นโปเกมอนกินพืชนะครับ นะ โอเค <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับรีวิวเจ้า ชิโกริต้านะครับผมแล้วก็เบลีฟนะครับผมทั้งหมดเท่านี้นะครับผมเฮ้ย <laughs> โอ้ย พี่จอร์จมาทำไมเนี่ย โอ้ติดสถานะช็อต <laughs> ชักกระเดวกระเดวกระเดว ตัวทันเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมต้องต่อสู้ละ ปึ๊บ มา ใครจะสู้